หนึ่งเทคนิคใหม่นะคะ สำหรับการปิดการขาย ในแบบฉบับของคนขี้เกียจนะคะ หรือว่าจะอีกคำหนึ่งว่าการใช้เครื่องทุ่นแรงนะคะ ในรูปแบบของเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้เครื่องทุ่นแรง หรือว่าอยากลองการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ในการปิดการขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์คลิปวิดีโอ หรือว่า เป็นการยิงแอดโฆษณานะคะ วิธีนี้ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ สามารถใช้ทั้งแพลตฟอร์มของ TikTok นะคะ หรือว่าของม่านฟ้าก็สามารถใช้ได้ เพราะว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือว่าบริษัทหรือว่าร้านค้าก็ มาใช้วิธีนี้ในการที่จะปิดการขายกันบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ก็มีไม่กี่สเต็ปคุณ เชื่อว่าคุณสามารถทำได้ ไปดูกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นผู้ช่วยคนที่หนึ่งนะคะ ก็คือเจ้าตัว Chat จี พี ที นะคะ ให้ช่วยสรุป ข้อดีที่ควรใช้ MacBook Pro นะคะ ส่วนขั้นตอนที่สองก็จะเป็นผู้ช่วยคนที่สองนะคะ Studio d ขีด ไอ ดี นะคะ ก็จะเป็น เอ ไอ ที่ สามารถพูด กับคำบรรยายที่เรา เตรียมมาเพื่อที่จะใช้ในการทำวิดีโอของเรานะคะ แล้วก็รูปภาพ ใช้เว็บ Pixabay นะคะ ก็จะเป็นรูปภาพฟรีนะคะ หลังจากดาวน์โหลดคลิปวิดีโอจากเว็บ Studio d ขีด ไอ ดี มาแล้วนะคะ ก็ นำคลิปมาตัดต่อใน ในตัว CapCut อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้เป็นตามที่เราต้องการที่จะปิดการขายนะคะ ตัวอย่างคลิปที่เราตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่อยากเสียเงินฟรี รู้ สาม ข้อนี้ ก่อนซื้อ MacBook Pro หนึ่ง MacBook มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ ที่มีความเสถียร ทำให้การทำงานราบรื่น และมีประสิทธิภาพสูง มีขนาดที่เล็กและบางเบา
สอง MacBook มีระบบความปลอดภัยที่ดี ช่วยให้ผู้ใช้รู้สึกปลอดภัยในการใช้งาน สาม MacBook สามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์ Apple อื่น ๆ เช่น iPhone iPad Apple Watch ได้ดี ทำให้ผู้ใช้แชร์ไฟล์ และข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ได้ง่ายและรวดเร็ว หากสนใจ MacBook คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็เม้นบอก Pew ด้วยนะคะ หรือว่ามีคำถามยังไงก็เม้นถามได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ